คุณนาย คุณนาย คุณนายไม่ออกไปวิ่งเล่นแล้วเหรอ คุณนาย คุณนาย คุณนายทำอะไรอยู่เนี่ย อุ๊ย คุณนาย อุ้ยคุณนายกินได้ คุณนายกินอะไรคะเนี่ยหืม คุณนายกินอะไรคะ อุ้ยหวง เคี้ยว อุ้ยเคี้ยวอร่อย เคี้ยวเหมือนไม่มีฟันเลยลูก เขาให้ขัดฟันนะเนี่ยเขาไม่ให้กิน ห่วงด้วยนะ ห่วงด้วย โอ้โหเคี้ยวเหมือนคนไม่มีฟัน เคี้ยวไปย่นไป จริงๆมีฟันนะ ไม่มีฟัน อร่อย หายดีได้กินใหญ่เลยนะคุณนายนะ อยู่เกาะแน่นเลย ไม่ปล่อยด้วยนะเกาะแน่นเลยอุ้ยห่วงนะลูก มันอร่อยแล้วลูกนะ น้ำมะลิอร่อยใช่ไหม อร่อยอุ้ยตาพริมตาพริมกินไปตาพริมไป กินไปย่นไป โอ้โห แม่ขอได้ไหมเนี่ยแม่ขอได้ไหมแม่ขอได้ไหมลูก แม่ขอได้ไหมเนี่ยอร่อยจริง แม่ขอได้ไหมเนี่ย หนูหนีบอยู่เนี่ย แม่ขอได้ไหม โอ้ยหนีบแน่นเลย โอ้กินได้ลูกเอ้ย โอ้ฟันสะอาดเลยอย่างเงี้ย